สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
อ่ะฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มีน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่ 15 มีนาคมจนถึง 12 เมษายนค่ะ
ค่ะ
ในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมีนบ้างถ้าคุณทราบลัคนานะคะให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีด้วยจะแม่นยำมากๆค่ะ
อื ม มาเลยค่ะน้องปลาเขาไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะโอ้เขาปลาตัวใหญ่มากตอนนี้เพราะอะไรครับแก้วเลย
เป็นปลาที่สามารถว่ายทวนน้ำได้
โอ้คือเรียกได้ว่าคุณภาพอะครับแก้วเลยจังหวะดาวพฤหัส
ค่ะ
เป็นดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นราชาโชคแต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนดีนะอาจารย์คือดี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 แต่มันเหมือนดีไม่สุดอะดีแบบว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยมีนู่นมีนี่มีนั่นมันก็มีอะไรเข้ามาเยอะนะดีกว่าปีที่แล้วนะแต่ว่ามันก็เหมือนมีอะไรมาตัดรอนรู้สึกว่าฉันแบบไม่ได้แก้บนที่ไหนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่เลยเพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยบวกไปด้วยดาวราหูที่อยู่ในเรือนนี้ไงพฤหัสก็เป็นขาเข้าดาวราหูก็เป็นขาออกไงแล้วราหูเนี่ยเขาออกเร็วด้วยไงก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้การเงินจ่ายเยอะอาจารย์แต่ว่าเงินก็เข้าเยอะนะพอดูขาเข้าอย่างเดียวเข้าเยอะนะพอดูขาออกโอ้โหไม่เหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันดีจริงหรือเปล่าเราถึงบอกว่าตอนนี้จังหวะเนี้ยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแหละเป็นเดือนสุดท้ายเดือนหน้าตุลาเนี่ยราหูจะยกออกปุ๊บก็ทำให้คุณมีโอกาสพิเศษในเรื่องการเงินเข้ามาอยู่ประมาณ6เดือนเลยนะอันนี้บอกไทม์ไลน์เลยว่าพอเดือนหน้าตุลาราหูยกออก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ดาวพฤหัสจะอยู่ดวงเดียวอยู่ดวงเดียวอยู่ไปจนถึงเมษาปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นตุลาถึงเมษาเนี่ย6เดือน7เดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยการเงินการทองฉันได้เก็บได้จ่ายอะไรที่มันจำเป็นหรือได้วางแผนได้อะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นตอนนี้เดือนนี้กันยาคุณต้องเริ่มแล้วว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรฉันจะยังไงดีโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณต้องลงมือแล้วนะว่าฉันจะไปทางไหนเรื่องการเงินการทองหรือฉันจะมีการขอเครดิตฉันจะเอามาลงทุนก่อนแล้วฉันก็จะนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆคุณต้องรู้ไทม์ไลน์ในชีวิตและถ้าคุณไม่มีไทม์ไลน์ในชีวิตไม่รู้อะไรตรงนี้เลยว่าจังหวะไหนเงินดีจังหวะไหนเงินไม่ดีหรืออะไรต่างๆมันจะทำให้ในเรื่องการเงินการทองของคุณน่ะเขาเรียกว่า3เดือนดี4เดือนไม่ดี3เดือนอยู่อย่างเงี้ยทั้งปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ มันก็ไปไปกลับกลับ
เหมือนแบบนี้ตลอดเวลาเลยเนาะมาเริ่มกันเลยเดือนนี้ปัตตานีค่ะคุณ
ค่ะ
วันที่9กันยาค่ะดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุดาวเกตเนี่ยไปทำให้บ้านน่ะรู้สึกว่าไม่สงบซะแล้ว บ้านมีแบบเขาเรียกว่าจังหวะอาจจะมี story ในเรื่อง
มีกิจกรรม
ในเรื่องของอะไรบางคนมีข่าวมีข่าวเรื่องงานมงคลมีงานมงคลมีนู่นมีนี่มีนั่นหรือมีภาระในเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน
ค่ะ
มีการซื้อมีการขายมีการทำมีการปรับปรุงหรือมีการซ่อมแซมหรือตอนนี้นะคนที่ใช้รถทุกวัน
อืม
ดาวเกตเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยคุณก็ต้องตรวจตาให้ดีอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมการทำอะไรที่เกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะของคุณในเรื่องที่คุณใช้ทุกวันหรือบางคนตอนนี้รู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยน
อืม
อยากเปลี่ยนอยากซื้ออยากขายอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินของตัวคุณเองหรือบางคนรู้สึกว่าฉันอยาก modify อะไรใหม่ให้ชีวิตฉันเหมือนใหม่เนี่ยอยากจัดบ้านใหม่จะได้มีการลมเปลี่ยนทิศชีวิตฉันจะได้มีความสร้างสรรค์มากขึ้นหรืออะไรต่างตอนนี้คุณมีความคิดอะไรตรงนี้มากมายเลย
อ่าฮะ
ก็ลงมือค่ะก็ทำค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสของคุณเนี่ยนะบอกได้เลยว่าเขาจะทำปฏิกิริยามาเพราะดาวราหูกำลังจะยกปุ๊บเขาจะรู้สึกเลยว่าเขาอยากอิสระเขาอยากทำอะไรด้วยตัวเองเขาอยากจะเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรแต่บางทีก็คิดไม่ออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมีนเนี่ยนะคุณปลาเนี่ยเขาจะ emotional มากเขาจะเหมือนกับคิดอ่อนไหวอยู่ในวังวนอยู่ในจินตนาการแล้วก็ไม่ออกมาเป็นรูปแบบการกระทำสักที
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ต้องเคี่ยวเข็นกันน่าดูเลยเสาที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนติ่งหนึ่งก็คือคิดมากกังวลไม่กล้าขยับไม่กล้าทำอะไรตอนนี้พิมพ์บอกเลยนะว่าใจเราไปทางไหนให้ไปทางนั้นฉันอยากเปลี่ยนฉันอยากทำบอกได้แค่นี้เลยเนาะ
อืม อืม อือฮึ
มาต่อกันในวันที่18กันยาค่ะดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานี อริเดินเข้ามาในเรือนปัตตานีตอนนี้อริไม่ได้แปลว่าอุปสรรคหรือศัตรูอย่างเดียวแต่อริเนี่ยอาจจะแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการแก้
อ่า อืม
การแก้ไขแก้ปัญหาหรือบางคนทำงานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการแก้ไขอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องขององค์กรหรือบางคนอาจจะได้ไปรับผิดชอบเรื่องงานแก้ของใครต่อมีใครก็ไม่รู้ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่ามันไม่อยากทำมันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์มันเหมือนคู่ร้อนแต่อังคารกับอาทิตย์เนี่ยความโชคดีทำสินี่คือโอกาสพิเศษที่คุณจะได้โชว์ออฟให้เด็กมันดูเลยว่าฉันทำได้นะฉันไปได้นะแล้วฉันปิดได้เลยนะงานอะไรต่างๆนานาหรือคุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปช่วยเหลือใคร
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้บอกแล้วไงอาจจะมีใครครอบครัวอะไรมาให้คุณช่วยเหลือคุณจะต้องไปช่วยเหลือใครหรือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่คุณก็สามารถที่จะช่วยได้หรือบางคนก็รู้สึกว่าไม่อยากช่วยเพราะว่ารู้สึกในใจว่ามันมีความอ่อนไหวอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นให้คุณทำตามใจเลยใจอยากไหมใจอยากก็ช่วยใจไม่อยากก็คุยกันไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าข่มใจตัวเองแล้วก็ฝืนทำไปแล้วสุดท้ายตัวเองก็ไม่มีความสุขไม่เอาแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตต่อไปอีกนิดนึงถ้าคุณเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม อือฮึ
คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะมาต่อกันในวันที่28กันยาเลยค่ะดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิแล้ววันเดียวกันเลยคุณดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริดาวพุธดวงนี้ที่เดินมาเนี่ยนะเป็นเกษตรด้วยตอนนี้ปัตตานีเป็นเกษตรเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้ามีเรื่องงานของคนอื่นมาให้เราแก้ไขหรือมีเรื่องใครต่อมีใครเข้ามาพอจังหวะพุธเป็นเกษตรเนี่ยคุณได้โชว์แล้วว่าคุณทำได้คุณนู่นนี่นั่นคุณไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้เห็นไหมสังเกตไหมว่ามันเหมือนกับว่ามันมีอะไรมาให้คุณอะทดสอบพอคุณผ่านการทดสอบปุ๊บหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีมันจะกลายเป็นเรื่องราวดีๆความโชคดีหรือเขาเรียกว่าฟ้าใหม่เนี่ยจะมาหลังฝนตกหนักนะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวะมันจะเป็นแบบนี้ให้คุณรู้ไว้ก่อนเลยว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเราต้องตั้งสติแล้วพิสูจน์ความสามารถของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธเนาะแล้วดาวศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นในเรื่องอะไรเรื่องมรณะมรณะเดินเข้าอริคุณมรณะเดินเข้าอริความเป็นมรณะของคุณเนี่ยจะถูกกระบวนการการแก้ไขและแก้ปัญหาแล้วมรณะอริอริเขาเป็นอะไรสัตว์ชะ
อ่า ค่ะ
คนอีกแล้วเห็นไหมคือจังหวะเหมือนเดือนนี้มันมีความเขาเรียกว่าวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างอาจจะมานู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆคุณมีนคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเข้ามาหาคุณเพราะว่าเหมือนคุณเป็นจุดศูนย์กลาง
อืม อืม
เหมือนคุณเป็นจุดศูนย์กลางของทุกคนเหมือนคุณอบอุ่นมากก็เลยจะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามามิหนำซ้ำในเรื่องของคู่ครองก็เหมือนกันคู่ครองเนี่ยนะตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเรากับคู่เนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นแต่พอดาวเดินแบบนี้เนี่ยเหมือนตัวเราก็ห่วงเขามีการห่วงมีการแบบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าเขาจะยังไงหรืออะไรต่างๆเหมือนเป็นความห่วงแบบชนิดห่วงพิเศษมาก
อืม อ่า
ในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลเอาใจใส่กันไปอย่ามีปากเสียงกันในช่วงเดือนนี้เลยสำหรับคนโสดตอนนี้บอกเลยว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจเพราะว่าดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าคนนี้ดีนะคนนี้ใช่นะแล้วฉันก็รู้สึกว่าโอเคความรักตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ในเรื่องความวุ่นวายเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยมีมาเต็มเดือน คือบอกให้คุณรู้ไว้ก่อนเลยนะคะ
ริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะสำหรับคุณมีนโดยเฉพาะคุณที่เกิดหลังวันที่
ค่ะ
21 มีนาคมไปจนถึง 12 เมษายนเนี่ยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่ารักตัวเองค่ะจะเป็นช่วงที่คุณรักตัวเองมากขึ้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หมอนัดหรือว่าเคยนัดหมอไว้ไปดูแลเกี่ยวกับสุขภาพช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณกลับมาทำในสิ่งที่เคยอยากทำอยากออกกำลังกายอยากไดเอทอยากลดความอ้วนไปดูแลตัวเองมากขึ้นทำอะไรมากขึ้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกแบบนี้
ฉันจะลดแล้วนะฉันก็ต้องกินก่อน <laughs>
แล้วคุณจะทำได้คุณจะเอาแผนการในการดูแลตัวเองเก่าๆที่ตั้งค้างไว้แล้วไม่มาทำสักทีหรือว่าวิตามินที่ซื้อไว้แล้วไม่กินสักทีคุณจะเอามากินแล้วก็จะมาดูแลตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะถ้าเกิดพอทำในเรื่องนี้กลับมามันจะทำให้คุณเห็นผลค่ะว่าโอเคสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราอยากจะไดเอทสิ่งที่เราอยากจะดูแลตัวเองรักตัวเองอะไรเงี้ยมันกลับมาแล้วมันทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี
ซื้อเครื่องออกกำลังกายมาก็เป็นราวตากผ้า
<laughs> ช่วงนี้ทำได้เลยค่ะทำได้เลยแล้วก็คุณจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะคนที่มีงานประจำจะมีการลงมือทำเกี่ยวกับเรื่องงานประจำงานประจำที่เคยออกแบบไว้หรือว่าทำไว้จะต้องกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะช่วงระยะเวลานี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะโอ้โหวันนี้เนี่ยมาเต็มยศเลยนะเอาอะไรมาด้วยอีกเนี่ย
มงลงไงคะ
โอ้โห
มาถึงตรงนี้แล้วคือเราต้องมาให้ดูความสำเร็จของเรา
อือหือ
ก็คือว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการทุกอย่างคือเราจะไปตามไทม์ไลน์
อืม อ่ะ
ที่เราเคยคุยกันแล้วว่าจังหวะชีวิตช่วงไหนที่เราจะต้องรีบที่เราจะต้องเร่ง
อืม อ๋อ อ่ะ
หรือว่าช่วงจังหวะไหนที่เราจะต้องรอ
อ่ะ
เราก็รอ
จะได้ไม่เสียเวลาไงโอ
จะได้ไม่เสียเวลาก็คือตามคอนเซปต์ที่ริต้าพูดมาตลอดว่าทำแต่ละอย่างต้องถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการบางคนไม่รู้ว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการมันจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไง
้ อืม เออเราจะรู้ได้ยังไง
ก็เลยมาตรงที่บอกว่าเข็มทิศไง
อืม
แต่ละคนควรจะมีเข็มทิศไงคะ
นี่ไง นี่ค่ะ
เข็มทิศดวงชะตาเข้าสู่ปีที่5แล้วค่ะถ้าคุณเป็นครอบครัวสถานีโหราศาสตร์จริงๆคุณจะรู้ว่าปีนี้เป็นปีที่5แล้วที่เราทำเข็มทิศดวงชะตาเข็มทิศดวงชะตาจะช่วยเรื่องอะไรบ้างก็คือว่าส่งวันเดือนปีเกิดของคุณมาเวลาเกิดของคุณมาจังหวัดที่เกิดของคุณมาแล้วเราจะนำมาคำนวณ
อืม อื ม ค่ะ อ่า อืม อืม อ่ะ
ว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรในแต่ละปีของคุณมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแยกย่อยเป็นแต่ละเดือนด้วยว่าควรจะต้องไปทางไหนควรจะต้องทำอย่างไรเพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่าฉันจะไปทางไหนดี
ใช่ อ๋อ อ่า
อย่างน้อยมีเข็มทิศหรือว่ามี guideline มี GPS บอกเนี่ยคุณก็ยังอยากสบายใจหน่อย
บางคนก็คิดว่าถึงเวลาหรือยังเดือนนี้ฉันต้องทำอะไรฉันจะทำไอ้นี่ได้ไหมจะลงทุนได้ไหมจะทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม
ใช่
ดวงดีหรือยังเหอะ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยของคุณค่ะที่เราสองคนก็ดูกันมาตลอดอย่างของริต้าคือตอนนี้ชีวิตของริต้ามันจะต้องไปในทางไหนจะต้องไปในเรื่องอะไรเราก็รู้ไม่ต้องมาเสียเวลาไง
อืม อืม ใช่
ก็คือนอกจากจะได้เข็มทิศดวงชะตาที่เราพูดถึงนี้แล้วนะคะที่จะส่งไปให้คุณทางไปรษณีย์ถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้ Moonwalk เหมือนเดิม Moonwalk คืออะไรก็คือในแต่ละเดือนที่เราบอกไปว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ
อ๋อ
พูดอีกรอบนึงคือว่า Moonwalk คือแปลว่าในช่วงระยะเวลาที่ว่ามีการโคจรของดวงจันทร์เนี่ยค่ะ
อ่า
จะมีผลต่อความมั่นคงทางด้านจิตใจเราด้วย
วันที่ดี
เวลาที่ดี
อืม
วันที่ดีหรือว่าเวลาไหนที่เราไม่ควรตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ
อ๋อ
เรื่องมงคลหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการลงทุนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการตัดสินใจเนี่ยให้ผ่านข้ามช่วงเวลานี้ไปก่อน
โอ้
ข้ามช่วงเวลานี้ไปปุ๊บเนี่ยอันนี้คือการเดินทางของดวงจันทร์แล้วช่วงระยะเวลาไหนของแต่ละเดือนหลักของคนในแต่ละ
อืม
ลัคนาราศี
เป็นยังไง
จะเป็นอย่างไรช่วงไหนที่เราซื้อหวยได้ช่วงไหนที่เกี่ยวกับความรักช่วงไหนที่เกี่ยวกับการงาน
อ่ะ อืม
ช่วงไหนที่เกี่ยวกับความสุขการเริ่มต้นคือแต่ละคนเนี่ยจะมีเวลาต่างกันในแต่ละลัคนาแต่ละราศีจะมีการแตกต่างกันแต่ละคนเนี่ยถึงแม้จะเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกัน
อืม ลัคนาเดียวกันอ่ะ
ลัคนาเดียวกันแต่เวลาเกิดมันต่างกันมันก็เลย
ดวงดาวไม่เหมือนกัน
ราศีเหมือนกันลัคนาต่างกันดาวจันทร์ต่างกันอะไรแบบนี้ค่ะคือพูดง่ายๆเราจะเอาทั้งความรู้เกี่ยวกับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยของริต้ากับเข็มทิศดวงชะตาในแบบโหราศาสตร์ไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนของริต้าจะเป็นในแบบร่วมสมัยเราจะเอามาผนึกรวมกันเพื่อให้คุณวางแผนช่วงเวลาของปีหน้า
อืม
2567 ให้มันโฟลว์
โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยนะคุณลิตาอะ
ค่ะ
เราสังเกตไหมว่าทำไมเราพูดช่วงเนี้ยทำไมไม่ได้พอผ่านไปอีกสักวันสองวันเอ้ยก็เรื่องเดียวกันกับคนเดียวกันทำไมได้
อ่า อ่า อ่า
เนี่ย
ช่วงที่เวลาเราจะดีลกับลูกค้า เวลาที่เราจะคุยในเวลาที่เราจะต่อรองณช่วงเวลานี้อ่ะข้ามไปก่อน
อ๋อ อืม
ช่วงเวลานี้ลุยเลยตอนนี้เลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ถ้าเรารู้นะเราจะได้เขาเรียกว่าอย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาถ้ามันไม่ถูกที่ไม่ถูกแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วไม่ต้องวนมาพูดเรื่องซ้ำๆด้วย
มันจะช่วยได้ ใช่ค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยราคาก็คือ 1,680 บาทค่ะ
เท่าเดิมเป๊ะค่ะ
ค่ะก็คือแอดตามที่ขึ้นนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับครอบครัวสถานีโหราศาสตร์ทุกคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะกดไว้เลยค่ะเพราะว่าสิ่งดีๆแบบนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้เราจะต้องเตรียมตัวแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคือเรามีบอกคุณทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ